กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มีอยู่กับเกม Roblox Map Anomalous Activity นะครับ map นี้ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ครับ เป็น map ที่คนเล่นไม่ค่อยเยอะครับ ประมาณหลักร้อยหลักสิบเนี่ยครับ ไม่ถือว่าเยอะอะไรมาก ซึ่ง map นี้ครับผู้สร้างเนี่ยก็เป็นผู้สร้างเดียวกับ Decaying Winter ครับ หรือก็คือไอ้ map เอาชีวิตรอด 10 วันนั่นแหละครับ โดย map นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ของเขานะครับ คือมี FC แนะนำให้ผมลองเอามา cast ดูครับ คือก็แนะนำมาตั้งนานแล้วครับ แต่ผม ก็เพิ่งเอามา cast นะครับ คือตอนแรกผมเองก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิด cast ไปแล้วคนดูจะชอบหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมตัดสินใจได้ละ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ดูว่ามันจะ work หรือเปล่าครับ โอเค ก็ส่วนในเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ย ผมจะยังไม่สอนในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูไปก่อนนะครับ โอเค ก็ก่อนที่เรานั้นจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ก็ช่วยกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เราไปดูคลิปนี้กันเลย โอเคครับท่านผู้ชม ก็สำหรับไอ้ map นี้นะครับ คือมันจะมี2ฝั่งครับ นั่นก็คือฝั่งคนกับฝั่งผีครับ ที่ผมได้เล่นนี่คือฝั่งผีนะครับ โอเค ก็มีคนกี่คน แค่4คนเอง โอเค รับมือไม่ยาก เกมนี้มีฝั่งคนกับฝั่งผีนะครับ ผีเกมนี้ปาระเบิดได้ด้วย โอเค สับคัดเอาท์เลย เฮ้ย งั้นผมไปเอาไอ้คนนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนเขาน่าจะ AFK อยู่อะไอ้คนเนี้ย อ๋อไม่ เขาไม่ AFK นี่ เขาขังตัวเองอยู่แบบเดียวๆเลย มันก็จำไงดีอะ โอเค เอาน้อยหนาไปกิน เฮ้ยเขารู้ตัว อู้ ไม่โดนด้วย เฉียดนะ เฉียดนะ ว้าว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  เอาน้อยหนาไปกิน บุบ อื้อ ตาย เหลืออีก นั่นอะไรอ่ะ เป็นคนหรือเปล่าไอ้สัญลักษณ์แบบเนี้ย อ๋อไม่ใช่เป็นศพ เหลือ3คนแล้วดิอ๋อไม่ใช่3ดิ2อีกคนนึงเขาน่าจะออกเกมแล้วเกมนี้ถ้าจะไม่ผิดคือไอ้ศพคนที่ตายไปแล้วมันจะมีการแบบฟื้นขึ้นมาด้วยฟื้นคืนชีพ
I'm coming for you.
ไม่รอดหรอกครับ ไม่รอดหรอกครับ เอาน้อยนาไปกิน บุ่ม โอเค ไม่รอดหรอกครับเฮ้ชนะแล้ว โอเคตอนนี้ผมได้เล่นเป็นคนแล้วครับ คนเกมนี้มีหน้าที่ในการ รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ยิงเลเซอร์ไปก่อน เอาเดี๋ยวผมสาดกระสุนปืนไปเมื่อกี้ แล้วผีตายเลย What the What มันหมายความว่าไงวะ คือผมสาดกระสุนปืนไปเมื่อกี้แล้วผีมันตายเลย เฮ้ยมันหมายความว่าไงวะ ผมจะบอกอะไรให้นะครับท่านผู้ชม คืออันนี้เป็นเกร็ดความรู้ครับสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยเล่นนะครับ คือ ปืนเกมเนี้ยค่อนข้างจะ OP มากเลยครับนะที่ผมยิงไปไม่ประมาณ ไม่ถือว่าหมดไหมครับคือเมื่อกี้ผีตายเลยอะเนี่ยลองดู damage เนี่ยผมจำได้เลยไอ้ปืนที่ผมยิงใส่ผีเมื่อกี้คือไอ้ปืนเนี้ยไอ้ปืนกลเบาลองดู damage 60แล้วลองดูไอ้ปืนอันนี้ก็60นะครับจริงๆมันมีปืนที่แรงกว่านี้อย่างเช่น shotgun อะไรอย่างเนี้ยโอ้โหดู damage 350คือแบบยิงอัดผีนัดเดียวคือแบบตายเลยอ่ะ คือแบบไปเฝ้ายมบาลเลยอ่ะ หนึ่งนัดรู้เรื่องเลยอ่ะ โอเคผมได้เล่นเป็นฝั่งคน เกมนี้คือในช่วงแรกๆที่มันออกมาผมบอกเลยว่า bug เยอะมากเลยครับ รวมถึง hack ก็เยอะด้วยอ่ะ bug ที่ผมเจอหลักๆเลยก็คือเวลามันจะ bug ครับเวลาเกมเริ่มอะไรพวกนี้คือมันจะ bug ด้วย แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกระสุนหมดครับเพราะว่ามันจะมีอยู่ตาม map ด้วยครับนะไอ้ตู้แบบเนี้ยมันจะให้กระสุนกับเราแล้วก็จะให้พวกแบบอุปกรณ์เสริมเราด้วยครับที่เราเอามา หรือว่าดี เครื่องปั่นไฟมีแค่ A B C D ผมไปปั่นเครื่อง C ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันใกล้เดียวระหว่างที่ปั่นนี่คือมันเสียวมากเลยกลัวว่าผีมันจะมาด้านหลังแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเอาเครื่องสแกนมาอยู่ เวลาผีมันเดินผ่านมันจะได้ยินเสียงครับ โอเค เซิร์ฟเวอร์นี้คนน้อยมากเลยอะ ด้วยความที่ไอเกมนี้มันคนเล่นน้อยครับเวลาเข้าไปเซิร์ฟเวอร์ไหนมันจะมักจะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ที่แบบคนน้อยๆกันอะ เฮ้ยซากศพนี้โอ้โหกลัวมันฟื้นขึ้นมามากเลยอะ สแกน อู้ กลัวแล้วครับผมกลัวแล้วครับ ปา flare ก่อนเลย อยู่ไหนครับ ผีร้ายวิญญาณเล่ร่อน คิดว่าจะกลัวเหรอครับ มันจะอยู่ด้านหน้าเนี่ย มันน่าจะรอคูลดาวน์ระเบิดแน่นอน ตอนนี้มันรู้ผมแล้วครับ ไม่ใช่รู้ผมดิ คือตอนนี้มันรู้ว่าผมอยู่ในห้องนี้ละ โอ้ปาระเบิดมาอีกแล้ว โอ้ย เจ็บ เฮ้ย เดี๋ยวผมมีแมกนัมอยู่นี่ แมกนัมแรงอยู่จำได้ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ปาระเบิดไปว้า โอเคเล่นเป็นคน ติดเครื่องสแกนไว้เลย โอเคผมไปปั่นไฟจุด B ก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ก็ปา flare แล้วกันมันจะได้เห็นผีง่ายๆเกมนี้คือผีจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับคือมันจะไม่มีมากกว่า1ตัวครับ คือถ้าเกิดมีมากกว่านั้นอะคือโกงมากเลยคือแค่ตัวเดียวก็คือว่าโกงมากแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรอะ ตาฝาดไปเองหรือเปล่าวะ เฮ้ยเสียงแบบนี้ผีมันน่าจะแปลงร่างแน่นอนอะเกมนี้ผีแปลงร่างได้ด้วยครับเป็นแบบสัตว์ประหลาดอะไรพวกเนี้ย หรือหนักสุดมีผีปลอมตัวด้วยอะถ้าจำไม่ผิดอะอันนั้นหนักสุดละ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เอาแม็กนัมยิงดีกว่าเฮ้ยนั่นไง เฮ้ยใส่หมวกคริสต์มาสด้วยเดี๋ยวนี้มันหมดคริสต์มาสแล้วไม่ใช่เหรอจะใส่ทำไมอะ จะใส่ทำไมใส่ทำไมครับจะใส่ทำไมเหรอครับ ถอดออกสิครับ มันหมดคริสต์มาสแล้วเอาเป็นแม็ก โอเค เป็นแม็กนัมเวอร์ชันในอนาคตนะครับแม็กนัมในอนาคต ปืนแม็กนัมแห่งโลกอนาคตปังไม่โดนด้วยนะ รู้สึกเหมือนมันจะหนีคนหรือไม่คนอาจจะไปไล่ฆ่ามันกันแน่ ค่อยๆสอย ค่อยๆสอย คือ แมกนัมนี่ถือว่าแรงอยู่ครับนะถือว่าแรงอยู่เพราะว่าถ้าเกิดมันยิงช้าแบบนี้แปลว่ามันน่าจะแรง หรือเปล่าวะใช้ไปเถอะ ยิงว่าวตลอดเลยวะ โอเคมันตอนนี้มันกลับร่างแล้วอ้าว ไม่ใช่กลับร่างดิคือมันตายแล้ว โอเคคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการเล่นแมป Anomalous Activity นะครับถือว่าเป็นแมปที่สนุกมากๆครับสำหรับผมคือถ้าเกิดใครที่แบบชอบเกมแนวแบบยิงปืนผสมผสานกับแนว horror เข้าไปด้วยอาจจะถูกใจนะครับ ไม่แน่โอเคก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นแมปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ล่างคลิปเลยนะครับก็มาเล่นกันได้แมปนี้เป็นแมปฟรีนะครับนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสีย Robux อะไรสักอย่างนะครับ โอเคคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็บ๊ายบายครับ